الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدنا علما وارزقنا فهما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขนะครับความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดประสบแด่พี่น้องนะครับทุกท่านที่เข้ามารับฟังนะครับวิทยุเสียงอิสลามนะครับจากทุกๆช่องทางนะครับก่อนอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องนะครับได้มาเจอกันนะครับในการรับฟังเรื่องราวของศาสนานะครับผ่านทางวิทยุอีกครั้งหนึ่งนะครับ แน่นอนนะครับเรื่องราวที่เราจะพูดคุยนะครับก็เป็นสิ่งที่เราพูดคุยกันต่อเนื่องกันมานะในครั้งที่ผ่านๆมานั่นคือการพูดคุยในหนังสือของท่านเชคซอลาห์ฟอซานนะครับฮะฟิซะฮุลลอฮ์ในหนังสือที่มีชื่อว่าอิตฮาฟุนกิรอมนะครับเป็นหนังสือที่อธิบายหะดีษนะที่เกี่ยวข้องกับจรรยามารยาทหรือว่าลักษณะต่างๆนะที่ท่านนบีได้พูดหรือว่าได้กระทำไว้นั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับจะเป็นหะดีษที่เกี่ยวข้องกับมารยาทนะครับที่ไม่ดีนะครับหรือว่าลักษณะที่ไม่ดีนั่นเองที่เรียกว่ามาซาวิอุนอัคลากนั่นเองนะครับซึ่งท่านเชคซอลาห์ฟอซานนะครับก็หยิบยกหะดีษมาบทหนึ่งและตั้งชื่อบทไว้ว่าอียากุมวัลฮะซัดนะครับก็คือพวกท่านทั้งหลายจงระวังการอิจฉาริษยานั่นเองนะครับพวกท่านทั้งหลายจงระวังการอิจฉาริษยานะครับหะดีษบทนี้เนี่ยรายงานโดยท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับได้กล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยกล่าวว่า อียากุมวัลฮะซัดนะครับพวกท่านทั้งหลายจงระวังนะครับการอิจฉาริษยาฟะอินนัลฮะซัดยะกุลุลฮะซะนาต เพราะท่านนบีบอกว่าแท้จริงแล้วเนี่ยการอิจฉาริษยาเนี่ยมันจะกินนะครับมันจะกัดกินความดีงามกามาตะกุลุนนารุลฮะฏอบนะครับเหมือนเก็บที่ไฟเนี่ยมันกินฟืนนะครับเหมือนกับที่ไฟเนี่ยมันกินฟืนนะครับหะดีษบทนี้นะครับอยู่ในสุนันนะครับของอบูดาวูดนะครับอัครอญะฮูอบูดาวูด นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับเมื่อเราได้รับฟังนะครับจากตัวบทหะดีษบทนี้เนี่ยนะครับ มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราได้ชัดเจนนะพี่น้องว่าหนึ่งในลักษณะที่ไม่ดีงามเนี่ยนะครับในลักษณะที่น่าตำหนินั่นก็คือการอิจฉานะครับริษยาซึ่งมันเป็นโรคหนึ่งในหัวใจนั่นเองนะครับซึ่งจะต้องมาเรียนรู้กันนะว่าท่านเชคซอลาห์ฟอซานเนี่ยนะครับฮะฟิซะฮุลลอฮ์เนี่ย ได้อธิบาย นะครับถึงความอันตราย หรือว่าอธิบายหะดีษบทนี้ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับไว้ว่าอย่างไรบ้างนะครับเชคได้กล่าวว่า ส่วนหนึ่งจากมารยาทที่ไม่ดีนะครับหรือว่าลักษณะที่ไม่ดีเนี่ยคืออัลฮะซัดคือการอิจฉาริษยาซึ่งท่านได้บอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับได้กล่าวว่าอียากุมวัลฮะซัดนะครับอียากุมวัลฮะซัดนะครับก็คือ พวกท่านทั้งหลายจงระวังการอิจฉาริษยานั่นเองซึ่งคำตรงนี้เนี่ยเชคบอกว่ามันคือตะฮซีรมันคือการเตือนนะครับคือการเตือนให้ระวังนะครับฟะฮาซิซีกอซีกอตุตตะฮซีรนะครับถ้อยคำนี้เนี่ยมันคือถ้อยคำที่ใช้ในการเตือนให้ระวังนั่นเองนะครับซุมมาบัยยะนะอาฟาตุลฮัซัดนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยท่านนบีก็ได้อธิบายนะครับถึงความร้ายแรงนะของการอิจฉาริษยานะครับซึ่งเชคบอกว่าอินนะฮูอะฮละกัลอุมัมอัลลตีกับลานาซึ่งความอิจฉาริษยาเนี่ยนะมันได้ทำลายนะครับอุมมะห์ประชาชาติก่อนหน้าเราเนี่ยมามากมายแล้วนะครับหมายว่าความหมายความว่าความอิจฉาริษยาเนี่ยมันเป็นหนึ่งในสาเหตุนะครับที่ทำให้อุมมะห์ประชาชาติก่อนหน้าเราเนี่ยที่เกิดความพินาศที่เกิดความเสียหายด้วยกับการโดนลงโทษจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเป็นเหตุหนึ่งเนี่ยมาจากการอิจฉาริษยาซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับ เชคท่านได้กล่าวต่อว่าวัลฮัซัดนะครับการอิจฉาริษยาเนี่ยมะนาฮูนะครับตะมันนีซะวาลินนิอ์มะอานินมะฮซูด ความอิจฉาริษยาเนี่ยความหมายของมันเนี่ยก็คือการหวัง นะครับที่จะ ทำให้เนียมะหรือว่าความโปรดปรานเนี่ยของผู้ที่ถูกอิจฉาริษยาเนี่ยหายไปนะครับคือการที่คนคนหนึ่งเนี่ยอิจฉาอีกคนหนึ่งเนี่ยในศาสนาหมายถึงว่าการที่เขาเองเนี่ยหวังที่จะให้ความโปรดปรานหรือว่าสิ่งที่ดีงามที่คนเหล่านั้นได้รับเนี่ยมันสูญหายไปมันพังทลายไปนั่นเองนะครับถ้าใครมีความหวังหรือว่าความคิดเช่นนี้กับคนอื่นเนี่ย แน่นอนความอิจฉาอยู่ในหัวใจของเขาแล้วนะครับเชคได้กล่าวต่อว่าอิซารออาอะลาอะฮะดินเนียมะตันมินัลลอฮ์ เมื่อคนคนหนึ่งเนี่ยเห็นว่าคนอีกคนหนึ่งเนี่ยได้รับเนียมะความโปรดปรานที่มาจากอัลลอฮ์ฟะอินนะฮูยะตะมันนาซะวาละฮาอันฮุ และเขาเนี่ยก็หวังนะครับที่จะให้เนียมะเหล่านั้นเนี่ยความโปรดปรานเหล่านั้นเนี่ยหายไปจากคนนั้นสูญหายไปจากคนนั้นเนี่ยซาวาอันอารอดะฮาลินัฟซิฮิเอาอันตะซูละอานินมะฮซูดฟะกอดนะครับ ไม่ว่าความต้องการของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นความต้องการที่มันเกิดมาจากตัวของเขาเองนะครับหรือว่าจะเป็นความต้องการนะครับที่มันจะเกิดมาจากนะครับผู้ที่ถูกอิจฉาก็ตามฮาซาฮุวัลฮัซัดนะครับ นี่แหละคือการอิจฉาริษยานะครับอัมวะอัมมาอันยะตะมันนาอันยะกูนะอินดะฮูมิสลามาอินดันมะฮซูดมินันนิอ์มะฟะฮาซาไลซะฮัซะดันนะและท่านได้กล่าวต่อเชคได้กล่าวต่อว่า ส่วนถ้าหากว่าคนคนหนึ่งเนี่ยนะครับเห็น คนอีกคนหนึ่งได้รับเนียมะมากมายจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาจจะมี ความร่ำรวยอาจจะมีสุขภาพที่ดีอาจจะมีหน้าตาที่ดีอาจจะมีลูกหลานที่ดีเนี่ยนะครับเขาเห็นคนนั้นเนี่ยได้รับเนียมะมากมายจากอัลลอฮ์และเขาเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาอยากที่จะได้รับเฉกเช่นเดียวกับคนนั้นนะครับ โดยที่ไม่ได้อยากทำลายสิ่งที่คนนั้นเนี่ยได้รับเนี่ยเชคบอกฟาฮาซาไลซะฮะซะดันการคิดหรือว่าหวังเช่นนี้เนี่ย โดยที่ไม่ได้อยากทำลายสิ่งที่คนนั้นมีเนี่ยไม่เรียกว่าการอิจฉาริษยาแต่มันจะเรียกว่าในภาษาอาหรับมันเรียกว่าวะฮาซายุซัมมาบิลกิบตอแต่มันจะเรียกว่าอัลกิบตอนั่นเอง นะครับก็คือการหวังที่จะอยากมีเฉกเช่นเดียวกับเขาโดยที่ไม่ได้อยากทำลายสิ่งที่เขามีนะครับวะกอดกอลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งท่านนบีกล่าวถึงเรื่องราวตรงนี้เนี่ยนะครับไว้ว่า ลาฮะซะดะอิลลาอะลัสไนนีไม่มีการอิจฉาริษยานอกจากสองประการนี้นะนอกจากสองเรื่องนี้ หนึ่งท่านนบีบอกรอจูลุนอาจาฮุลกิตาบะฟะกอมาบิฮีอานาอุลไลลิ นะครับ ท่านนบีกล่าวว่าคือคนคนหนึ่งเนี่ยที่เขาเองเนี่ยนะครับ ได้รับความรู้ในเรื่องราวเกี่ยวกับอัลกุรอานอาจจะเป็นคนท่องจำกุรอานเป็นคนอ่านอัลกุรอานเสียงดีเนี่ยมีความเข้าใจในอัลกุรอานเนี่ยนะครับและเขาเองก็อยู่กับอัลกุรอานนะครับทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับและอีกคนหนึ่งวะรอจุลุนอะตอฮุลลอฮุมาลันฟะฮุวะยะตะซัดดะกุบิฮิอานาอัลไลลิวะอานาอันนะฮารนะครับและอีกคนหนึ่งคือคนที่อัลลอฮ์ประทานทรัพย์สินเงินทองให้กับเขาและเขาก็ใช้ทรัพย์สินเงินทองเหล่านั้นเนี่ยบริจาคไปในหนทางของอัลลอฮ์ในเรื่องที่ดีงามเนี่ยนะครับทั้งในยามกลางวันและกลางคืนนะครับ ท่านนบีบอกสองคนประเภทนี้เท่านั้นแหละนะครับที่จะอนุญาตให้เราเนี่ยนะครับหวังที่จะอยากเป็นเช่นเดียวกับเขาหรือว่าอิจฉาในตัวเขาได้นั่นเองนะครับ เชคได้กล่าวต่อฟะยรอฮุอินซานุมุมินุนฟะยะตะมันนาอันยะกูนะมิสละฮูดังนั้นเนี่ยเมื่อมนุษย์คนใดเนี่ยได้เห็นผู้ศรัทธาเนี่ยนะเมื่อมนุษย์คนใดเนี่ยได้เห็นผู้ศรัทธาคนหนึ่งคนใดเนี่ยมีแบบนี้แล้วเขาก็อยากมีเฉกเช่นเดียวกันนะครับเห็นว่าผู้ศรัทธามีความรู้ในเรื่องราวของศาสนามีความรู้ในเรื่องราวกุรอานเขาก็อยากมีเฉกเช่นเดียวกับคนนั้นเห็นผู้ศรัทธามีทรัพย์สินเงินทองและก็บริจาคไปในหนทางของอัลลอฮ์เขาก็อยากมีเฉกเช่นนั้นเนี่ย ฟะฮาซาไลซะฮะซะดันเชคบอกว่าการคิดหรือว่าหวังเช่นนั้นเนี่ยไม่เรียกว่าการอิจฉาบัลฮาซามะฮมูดุนแต่มันคือสิ่งที่น่าชมเชยด้วยซ้ำอันนันอินซานยะตะมันนาอันยะกูนะมิสละอะฮลัลคอยรเพราะว่าการที่คนคนหนึ่งเนี่ยหวังที่จะอยากเป็นเช่นเช่นเดียวกับคนที่ดีๆเนี่ยนะครับวะยักตะดีบิฮิม และอยากที่จะเลียนแบบคนดีๆเนี่ยนั่นคือสิ่งที่ดีงามอยู่แล้วนั่นคือสิ่งที่น่าชื่นชมนั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เชคได้บอกกับเราไว้ตรงนี้เนี่ยพี่น้องให้เราได้รู้และเข้าใจว่าการอิจฉาริษยาที่ถูกห้ามในศาสนาเนี่ยคือเราเห็นคนคนหนึ่งมีสิ่งที่ดีงามที่อัลลอฮ์มอบให้กับเขาและเราก็อยากมีเฉกเช่นเดียวกับเขาโดยที่เราอยากทำลายในสิ่งเหล่านั้นที่เขามีด้วยเช่นเขาเองเนี่ยมีสุขภาพที่ดีเราก็อยากที่จะมีเหมือนเขาและเราก็อยากให้สุขภาพที่ดีที่เขามีเนี่ยมันหายไปจากเขาด้วยให้เขาเจ็บป่วยนั่นคือการอิจฉาริษยาที่ศาสนาห้ามแต่เมื่อใดก็ตามที่เรา เห็นเขามีสิ่งที่ดีงามและเราอยากมีเฉกเช่นเดียวกับเขาเนี่ยศาสนาอนุญาตในสองกรณีนั่นคือคนที่มีความรู้เราอยากเป็นเหมือนเขาได้และอีกแบบหนึ่งคนที่เขาเองนะครับมีทรัพย์สินและบริจาคในหนทางที่ดีงามและเราไม่ได้อยากทำลายในสิ่งที่เขามีแต่เราอยากเป็นเหมือนกับสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยนั่นคือสิ่งที่ทำได้นั่นเองและก็น่าชื่นชมนะครับ ท่านได้กล่าวต่อว่าวัลฮัสัดนะครับการอิจฉาริษยาเนี่ยฮุวะอัวลุซัลบินอุซียัลลอฮุบินะครับ มันคือความผิดประการแรกนะที่ ละเมิดต่อคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับมันคือความผิดประการแรกเลยนะบนหน้าดุนยานี้ที่เป็นการละเมิดต่ออัลลอฮฺวะซาลิกะอันนะอิบลีสลัมมาฮะซะดะอาดัมนะครับ เพราะว่าในขณะที่อิบลีสเนี่ยนะครับได้อิจฉาริษยาท่านนบีอาดัมลิอันนัลลอฮ์จัลละวะอะลาฟัดฎละอาดัมเพราะอัลลอฮ์เนี่ยได้ยกเกียรตินะครับเมตตาท่านนบีอาดัม วะกอดคอละกอฮูบิยะดีและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยก็สร้างท่านนบีอาดัมเนี่ยด้วยกับพระหัตถ์ของพระองค์นะซึ่งไม่เหมือนกับสิ่งอื่นใดนะไม่มีสิ่งอื่นใดเหมือนนะครับวะอัลละมะฮุลอัสมากุลละฮาและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยก็สอนท่านนบีอาดัมเนี่ย ในชื่อของทุกๆสิ่งนะครับฟัดฎละฮูอะลัลมะลาอิกะติฟิล ฟิลอาลัมนะครับและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เมตตาโปรดปรานท่าน ท่านนบีอาดัมเนี่ยให้เหนือกว่าบรรดามาลาอิกะห์ทั้งหมดครับวะอามรัลมะลาอิกะบิสสุญูดละฮูอิกรอมันละฮู และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ก็ได้สั่งให้บรรดามาลาอิกะห์เนี่ยนะครับได้สุญูดต่อท่านนบีอาดัมเพื่อเป็นการให้เกียรติต่อท่านนบีอาดัมลาอิบาดะตันละฮูไม่ได้เป็นการสุญูดเพื่ออิบาดะห์ต่อนบี เพราะว่าการสุญูดเพื่ออิบาดะห์เนี่ย นะครับ ลิอันนัลอิบาดะอินนามาตะกูนุลิลลาห์เพราะว่าการสุญูดเพื่ออิบาดะห์เนี่ยทำได้เฉพาะกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นนั่นเองนะกะมาอันนะอะบะวัยยูซุฟวะอิควะตะฮูคอรูละฮูซุจญะดันวะอิกรอมันละฮูวะตะฮิยะตันละ เหมือนกับที่ท่านนบี ยูซุฟเนี่ยนะครับมีบิดามารดาของท่านเนี่ยนะครับแล้วก็พี่น้องของท่านเนี่ยนะครับได้สุญูดให้กับท่านนะครับที่อัลลอฮ์เล่าให้เราฟังในอัลกุรอานเนี่ยนะครับ บรรดาบิดามารดาของนบียูซุฟแล้วก็พี่น้องเนี่ยสุญูดให้กับท่านนบียูซุฟไม่ได้เป็นการอิบาดะห์สักการะใดๆแต่มันคือการให้เกียรตินะครับต่อท่านนบียูซุฟตามคำสั่งของอัลลอฮ์วะฮาซาจาอิซุนฟีชะรอิมากับรนาซึ่งการสุญูดให้กับสิ่งอื่นเพื่อเป็นการให้เกียรติเนี่ย มันเป็นสิ่งที่อนุญาตในบทบัญญัติก่อนหน้าเราหมายความว่าในบทบัญญัติก่อนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะลงมาเนี่ย การสุญูดให้กับสิ่งอื่นเพื่อเป็นการให้เกียรติเนี่ยไม่ใช่เป็นการอิบาดะห์เนี่ยนะครับเป็นที่อนุญาตนะครับในบทบัญญัติก่อนหน้าท่านนบี วะอัมมานะฮนุส่วนในยุคสมัยเราคือในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยฟะนุฮีนาอานิสสุญูดลิลบะชรมุตละกอน เราถูกห้าม ในการที่จะสุญูดให้กับมนุษย์คนใดก็ตามไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามนะไม่ว่าจะบอกว่าสุญูดเพื่อเป็นการให้เกียรติหรือว่าสุญูดเพื่อเป็นการชื่นชมหรือว่าใดๆก็ตามเนี่ยไม่อนุญาตในการที่จะทำถึงแม้ว่าจะไม่ใช่การอิบาดะห์ก็ตามนะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดหรือว่ากับใครก็ตามนะครับนอกจากเป็นการสุญูดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียวนะครับ เชคจึงกล่าวต่อว่าอัลฮาซิลุนอันนัลลอฮะลัมมาฟัดลอาดัมฮัสดะฮูอิบลีสนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่ออัลลอฮ์ได้สร้างนบีอาดัมขึ้นมาเนี่ยนะครับอัลลอฮ์ก็โปรดปรานนบีอาดัมและอิบลีสเนี่ยก็อิจฉาท่านนบีอาดัม วะอาบาอันยัสซุดะละฮุมินบาบิลฮัซัดและอิบลิสเนี่ยก็ปฏิเสธในการที่จะสุญูดให้กับนบีอาดัมเพราะว่ามันมีความอิจฉา ฟะอาซออัมรร็อบบะห์และมันก็ฝ่าฝืน คำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่สั่ง มันนั่นเองฟะอากบะฮุลลอฮุบิลละนะวัตตรวัลอิบอาดลัมมาฟัซกะอันอัมริร็อบบิฮิวะอาซอและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ลงโทษอิบลิสเนี่ยนะครับด้วยกับการสาปแช่งมันด้วยกับการขับไล่มันและทำให้มันเนี่ยออกห่างนะครับจากความเมตตาของอัลลอฮ์เนี่ยนะครับเนื่องจากการที่มันฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัลลซีฮะมะละฮูอะลาซาลิกะอัลฮะซัด และสิ่งที่ทำให้อิบลิสเนี่ย ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่สิ่งอื่นใดแต่มันคือการอิจฉาริษยาที่มีต่อท่านนบีอาดัมนั่นเองนะฉะนั้นเนี่ยการที่ความอิจฉาริษยาเกิดขึ้นกับหัวใจของมนุษย์เนี่ยมันมีต้นตอมาจากเรื่องราวของอิบลิสนะครับที่มีความอิจฉาต่อท่านนบีอาดัมนั่นเองนะ ท่านเชคได้กล่าวต่อว่าฮัซัดฮุวัลลซีฮะมะละอิบนุอาดัมอะลากอตลิอาคี การอิจฉาริษยาเนี่ยนะครับมันคือสิ่งที่ลูกหลานนะครับของนบีอาดัมเนี่ยนะครับหมายถึงลูกของนบีอาดัมเนี่ยนะครับได้ ทำมันนะครับด้วยกับการที่ฆ่านะครับพี่น้องของตัวเองนะซึ่งเรื่องราวตรงนี้เนี่ยก็คือเรื่องราวของกอบีนและกะฮาบีนนั่นเองนะซึ่งเรื่องราวของกอบีนและฮาบีนเนี่ยนะเป็นพี่น้องที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับได้สร้างมาให้เป็นลูกของนบีอาดัมและพระนางฮาวานั่นเองนะแต่เนื่องด้วยกับการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้สั่งให้แต่งงานสลับคู่กันเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับกอบีนก็ไม่พอใจในการที่มีบัญญัติเหล่านี้ลงมาก็เลยเกิดความอิจฉาริษยาที่จะต้องแต่งงานให้กับคนที่นะครับสวยสู้กับอีกคนหนึ่งไม่ได้เนี่ยนะครับกอบินก็เลยเกิดความอิจฉาริษยานะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับก็เลยสั่งให้ท่านนบีอาดัมตัดสินด้วยกับการที่นะครับพวกเขาจะต้องนำสิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับมามอบให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งอัลลอฮฺกล่าวในอัลกุรอานนะในซูเราะห์อัลมาอิดะห์ว่า วัตลุอะลัยฮิมนะบะอับนัยอาดัมบิลฮักนะครับ และมุฮัมมัดเนี่ยนะครับบอกกับท่านนบีมุฮัมมัดว่า โอ้โอ้มุฮัมมัดเอ๋ยนะครับจงอ่านนะครับเจ้าจงอ่านนะครับในเรื่องราวของพวกเขาเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องราวของลูกทั้งสองของอาดัมนะครับที่เป็นความสัจจริงเนี่ยอิซกอรบากุรบานัน ในขณะที่ทั้งสองคนเนี่ยนะพยายามทำสิ่งที่จะเป็นการใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะฟะตุกุบบิลมินอะฮะดิฮิมาวะลัมยุตะกับบัลมินัลอาคอรนะแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ตอบรับคนหนึ่งและ ปฏิเสธอีกคนหนึ่งก็ละละอักตุลันนักคนที่ถูกปฏิเสธก็เลยบอกว่าฉันเนี่ยจะฆ่าเจ้านั่นเองด้วยกับความอิจฉาริษยานั่นเองนะกอบีนเนี่ยนะครับ ก็ไม่พอใจในการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตัดสินว่าให้ฮาบีนเนี่ยนะครับได้รับความถูกต้อง ด้วยกับความอิจฉาริษยานี้เนี่ยนะครับก็เลยต้องทำการเข่นฆ่านะครับน้องชายของตัวเองนะครับ ท่านเชคซอลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวว่าอัลลซีลัมยุตะกับบัลมินฮุกอละลิลลซีตะกับบัลลอฮุมิน ละอักตุลันนัก กอบีนก็เลยกล่าวกับฮาบีนว่าฉันจะฆ่าเจ้านะครับฮาซาดะฮูอาลาเนียมะติลลาห์เขาเกิดความอิจฉา นะครับบนเนียมะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบให้กับน้องชายของเขา ก็ตะละอาคอฮูซุลมันวะอุดวานันบิซะบะบิลฮะซัดดังนั้นเนี่ยเขาจึงฆ่านะครับน้องชายของตัวเองด้วยกับความอาธรรมนะครับเพราะสาเหตุมาจากความอิจฉาริษยานั่นเองนะครับเชคจึงบอกว่าฮุวะอัวลุกัตลินอะลาวะจินอัร และการเข่นฆ่าอันนี้เนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นกับกอบีลและฮาบีนเนี่ยมันถือว่าเป็นการเข่นฆ่าครั้งแรกบนหน้าแผ่นดินดุนยานี้วะฮุวะอัวลุมันซันนันกอตและกอบินก็ถือว่าเป็นคนแรกที่นำหน้าในแบบอย่างแห่งการฆ่าซึ่งเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีงามบนหน้าดุนยานี้นี่นะครับ วะซาลิกะยะกูนุอะลัยฮิอิซมุนฟีกุลลินัฟซินกุติลัตซุลมาวะฮาซาบิซะบะบิลฮะซัดและเชคได้บอกว่าดังนั้นเนี่ยกอบีนที่ฆ่าน้องชายของตัวเองเนี่ยก็จะได้รับความผิด นะครับในทุกๆชีวิตที่ถูกฆ่าด้วยกับความอาธรรมทั้งหมด เพราะสาเหตุที่เขาเองเนี่ยเป็นบุคคลแรกที่เริ่มฆ่าคนอื่นก่อนดังนั้นคนใดใครก็ตามที่ฆ่ากันบนหน้าดุนยานี้ด้วยกับความอาธรรมเนี่ย แน่นอนก็เป็นต้นตอที่มาจากกอบีนนะครับและเรื่องราวของฮาบีนทั้งสิ้นนะครับดังนั้นเขาจึงต้องรับความผิดด้วยกับสาเหตุที่เขาเกิดความอิจฉาต่อน้องชายของตัวเองนั่นเองนะครับฉะนั้นนี่แหละนี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นแบบอย่างนะครับที่ไม่ดีงามและแน่นอนมันก็จะเป็นความผิดที่เรียกว่าจาริยะห์คือไหลรินไม่ว่าเราจะจบชีวิตจากดุนยานี้ไปเนี่ยเราก็ยังจะต้องรับผิดชอบในความผิดที่เราทำไว้บนหน้าดุนยานี้ถ้ามีคนอื่นเนี่ยนำไปทำตามนั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยต้นตอในเรื่องราวของการอิจฉาริษยาเนี่ยมันถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่อันตรายและนำพาไปสู่ความหายนะอย่างยาวนานได้เหมือนกับเรื่องราวของกอบีนและฮาบีนนั่นเองนะครับ ท่านเชคได้กล่าวต่อว่าว่ากะซาลิกัลยะฮูดลัมมาบุอิซะมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และเช่นกันเนี่ย ในเรื่องราวของยะฮูดก็คือยิวเนี่ยนะครับในขณะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยถูกแต่งตั้งให้เป็นรอซูลเนี่ยวะกานะมินัลอาหรับฮะซะดูฮูและท่านนบีเองก็เป็นคนที่มาจากกลุ่มชนของชนชาวอาหรับเนี่ย พวกยะฮูดเนี่ยก็เลยอิจฉาริษยาท่านนบีฮะซะดุลอาหรับอะลาฮาซีนเนี่ยมาแล้วก็อิจฉาชาวอาหรับเนี่ยถึงความโปรดปรานที่อัลลอฮ์มอบให้อันนี้ ว่านบีคนสุดท้ายมาจากชาวอาหรับลิอันนะฮุมยูรีดูนะอันตะกูนันนุบูวะฟีบะนีอิสรออีล เพราะพวกเขาเนี่ยต้องการที่จะให้นบีเนี่ยนะครับมาจากบะนีอิสรออีลก็คือมาจากต้นตระกูลเดียวกับพวกเขาวะลายูรีดูนะฮาอันตะกูนะฟีกอยริฮิมไม่ต้องการให้ตำแหน่งนบีเนี่ยไปอยู่กับกลุ่มชนอื่นที่ไม่ใช่ยะฮูดฟะฮัสดูนบียะนามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พวกเขาก็เลยอิจฉาต่อท่านนบีวะกะฟารูบิฮิและปฏิเสธต่อท่านนบีฮะมาละฮุมุลฮะซะดูอันนะฮุมกะฟารูบิ นะและด้วยความอิจฉานี้เนี่ยมันจึงนำพาทำให้พวกเขาเนี่ยกลายเป็นผู้ที่เป็นกาเฟรนั่นเองวะฮุมยะละมูนะอันนะฮูรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งที่พวกเขาเองเนี่ย รู้ว่าท่านนบีเนี่ยคือรอซูลคือศาสนาทูตของอัลลอฮ์แต่พวกเขาเอง มีความอิจฉาอยู่ในหัวใจนะวะยะริฟูนะฮูกะมายะริฟูนะอับนาอะฮุมพวกเขารู้จากท่านนบีเนี่ยเหมือนกับที่รู้จักลูกหลานของพวกเขาเองซึ่งอัลลอฮ์กล่าวในอัลกุรอานว่าฮะซะดัมมินอินดิอันฟุซิฮิมมินบะดิมาตะบัยยะนะละฮุมุลฮัก ความอิจฉาริษยาเนี่ยนะมันเกิดขึ้นมาจากหัวใจของพวกเขานะหลังจากที่ความสัจจริงเนี่ยมันได้ประจักษ์ชัดเจนกับพวกเขาแล้วก็ตามนะแต่ความอิจฉามันปิดบังปิดกั้นนะครับความสัจจริงสัจธรรมเหล่านั้นเนี่ยจนทำให้พวกเขาไม่ยอมรับในความเป็นจริงว่าท่านนบีคือรอซูลของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งในตัวอย่างที่ที่เกิดความเลวร้ายจนนำพาไปสู่การปฏิเสธต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ต้นตอก็มาจากการอิจฉาเช่นกันนะครับ เชคได้กล่าวต่อว่าวะกะซาลิกัลฮัซัดฮุวัลลซียุซับบิบุลกัตลวัลบัฆยะวัลอุดวานะบัยนันนาสและเช่นกันเนี่ยการอิจฉาริษยาก็เป็นสาเหตุในการเข่นฆ่ากัน ในการข่มเหงในการละเมิดซึ่งกันและกันระหว่างมนุษย์ กุลละฮูมินจารออิลฮัซัดทั้งหมดเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากการอิจฉาทั้งสิ้นฟัลฮัซัดคอสละตุนมัซมูมะดังนั้นการอิจฉาเนี่ยถือว่าเป็นลักษณะที่น่าตำหนิ ฟะญะจิบุอะลัลมุสลิมีอันยุฮัซซิเราะฮู ดังนั้นเนี่ยจำเป็นที่มุสลิมเนี่ยนะครับจะต้องเตือนจากสิ่งนี้จะต้องออกห่างจากสิ่งนี้จะต้องระวังจากสิ่งนี้วะอิซาวะญะดะฟีนัฟซิฮิชัยอันมินฮุฟันยัสตะอิดฟันยัสตะอิดบิลลาห์ ดังนั้นเนี่ยเมื่อใครก็ตามได้พบว่าในใจของเขามีความอิจฉาเกิดขึ้น ก็จงขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วัลยัดฟะอันฮุและจงผลักดันป้องกันสิ่งเหล่านั้นออกไปจากตัวเขาวะลายะจะฟาอะลุมะอัลฮัซัดและอย่าคิดเล่นๆหรือว่าทำเป็นลองดีกับเรื่องราวของการอิจฉาริษยาว่ามีไม่เป็นไรหรอกเล็กๆน้อยๆเนี่ยอย่าคิดเช่นนั้น บัลยัดฟะอะฮูวะยัสตะอีซะบิลลาห์แต่เขาจะต้องปกป้องตัวเขาและขอความคุ้มครอง จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พ้นจากการอิจฉาริษยา ลิอันนันฮาซิดะ ยะจาริดุอะลัลลอฮิฟีกอฎออิฮิวะกุดเราะฮิวะกอดริฮิเพราะว่าผู้ที่อิจฉาริษยาเนี่ย คือคนที่เขาเองเนี่ยไม่พอใจในการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง ฟะฮาซามินมาซาวิอินฮัซัดอันนะฮูอิอติราดุอิอติราดุนอะลัลลอฮิอัซซะวะญัล และแน่นอนนะผลร้ายหรือว่าสิ่งร้ายสิ่งหนึ่งนะที่มันมาจากความอิจฉาริษยานั่นก็คือการที่เขาเองเนี่ยนะครับ จะ หันหลังให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ไม่พอใจในการกำหนดของพระองค์นั่นเองซึ่งแน่นอนเนี่ยทุกอย่างเนี่ยอยู่ในการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นเมื่ออัลลอฮฺมอบสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่ดีงามให้กับพี่น้องของเราเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเขาไม่เหมาะกับสิ่งนั้นหรือว่าควรจะเป็นของเราอัลลอฮฺควรที่จะจัดการสิ่งเหล่านั้นไม่ให้มีกับเขาเนี่ย นั่นคือการที่เราเองไม่ได้เป็นเพียงแค่การอิจฉาริษยาเท่านั้นและเป็นความผิดเท่านั้นแต่มันคือการที่เราเองเนี่ยกำลังบอกว่านะครับสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดเนี่ยมันไม่ถูกต้องก็เหมือนเรากำลังปฏิเสธหรือว่าไม่พอใจในการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะซึ่งมันคือสิ่งที่ร้ายแรงและอันตรายนั่นเองนะครับ เชคที่กล่าวต่อว่าซุมมะอินนัลฮาซิดะลายุดริกุชัยอา และผู้ที่ อิจฉาริษยาเนี่ยเขาจะไม่ได้รับในสิ่งใดนะครับลายุดริกุชัยอาอินนามายะฮริกุนัฟซะฮูแต่เขาเองเนี่ยจะเป็นผู้ที่เผาไหม้ตัวเอง นะครับเมื่อเรารู้สึกอิจฉาเนี่ยนะครับ มนุษย์เราเนี่ยนะครับมีความรู้สึกอิจฉากันบ้างนะครับเกิดขึ้นได้กับทุกหัวใจฉะนั้นเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าทุกครั้งที่เรามีความอิจฉาริษยาไม่พอใจในการที่คนหนึ่งได้รับสิ่งดีงามเนี่ยนะครับเราจะรู้สึกว่าเราร้อนรุ่มในหัวใจนะครับมันจะไม่มีความสุขนะนั่นคือการที่เราเผาตัวของเราเองอยู่วะยักวะยักตูลูฮุลฮัซัดนะครับวะยักตูลูฮุลฮัซัดและความอิจฉาริษยาเนี่ยมันก็จะฆ่าตัวเขา วะยะตะฮัสซะรุลิอันนะฮูลายักดิรุอะลาอันยัมนะอะนิอ์มะตัลลอฮ์และคนที่อิจฉาเนี่ยก็จะรู้สึกเสียใจนะครับว่าเขาเองเนี่ยไม่สามารถที่จะห้ามหรือว่ายับยั้งกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เป็นเนียมะห์ให้กับคนเหล่านั้นได้นะครับ วะฮุวะยูรีดูอันตะซูละอันฮาซะชักส์ และคนอิจฉาเนี่ยก็ต้องการที่จะขจัดนะหรือว่าต้องการที่จะ เอาสิ่งที่คนเหล่านั้นได้รับเนี่ยออกไปจากเขา เห็นเขามีบ้านเห็นเขามีรถเห็นเขามีความสุขก็ไม่อยากให้เขามีเช่นนั้นเห็นเขามีสุขภาพที่ดีมีลูกหลานที่ดีก็ไม่อยากให้เขามีเช่นนั้นเนี่ย แน่นอนคนอิจฉาจะมีความรู้สึกเช่นนี้ฟยะตะฮัสซารู และสุดท้ายมันก็จะทำให้เขาเสียใจไปเองวยะกูลุลฮัซัดนะครับและความอิจฉาก็จะกลืนกินหัวใจของเขากามากอลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหมือนกับที่ท่านนบีได้กล่าวไว้ในหะดีษบทนี้ว่านะครับ เหมือนกับ ไฟที่มันกินฟืนนั่นเองนะครับลิอันนะฮูยะอ์ตะริดุอะลัลลอฮิอัซซะวะญัลเพราะว่าคนคนนี้เนี่ยนะที่มีการอิจฉาในหัวใจเนี่ยเขาคือคนที่เขาไม่พอใจในการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลิอันนะฮูยูรีดูอันยันตะกิมะมินอาคีฮินะครับเพราะว่าเขาต้องการที่จะจัดการนะครับ ต่อพี่น้องของเขาที่ได้รับสิ่งที่ดีงามที่มาจากอัลลอฮ์วะยูซีละอัลฮุนนิอ์มะวะลาบินกอต และต้องการที่จะขจัดความโปรดปรานที่พี่น้องของเขาได้รับเนี่ยถึงแม้ว่าจะต้องมีการเข่นฆ่ากันก็ตามเหมือนกับเรื่องราวของกอบีและฮาบีนหรือว่าเหมือนกับเรื่องราวของยะฮูดที่มีต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จะพยายามเข่นฆ่ากันก็ด้วย เนื่องด้วยกับเหตุที่เกิดขึ้นมาจากความอิจฉาและก็ไม่พอใจที่คนเหล่านั้นได้รับสิ่งที่ดีงามมากกว่าเขานั่นเองนะครับ เชคบอกว่าฟะฮุวะยะกูรุนฮัสนาตดังนั้นเนี่ย การอิจฉาริษยามันจะกลืนกินความดีงามของคนที่มีความอิจฉากามาตะกูลุนนารุลฮะตอบนะเหมือนที่ท่านนบีได้บอกว่าเหมือนกับไฟที่มันกินฟืนวะฮาดาคอตอรุนชะดีดุนซึ่งมันคือความอันตราย อันใหญ่หลวงนั่นเองนะครับ และเชคกล่าวในสุดท้ายว่าฟะฮาดัลหะดีษฟีซัมมุลฮัซัดดังนั้นหะดีษบทนี้เนี่ยถือว่าเป็นการตำหนิ การอิจฉาริษยาวะบายานุดอรอริฮีอะลัลฮาซิด และเป็นการอธิบายความอันตรายนะเป็นการอธิบายความอันตรายนะครับของผู้ที่เกิดความอิจฉาริษยาวะฟีฮิตตะฮซีดมินฮาซิฮิลคอสละและก็เป็นการเตือนนะครับลักษณะนี้นะให้ผู้คนเนี่ยได้ออกห่างนั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับในฐานะผู้ศรัทธาที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราทุกคนพี่น้องนะครับ ไม่ได้เป็นเพียงบุคคลที่ต้องมีหลักความเชื่อที่ถูกต้องแต่การปฏิบัติของเราก็ต้องเป็นการปฏิบัติที่ดีงามด้วยเช่นกันนะครับและการปฏิบัติที่ดีงามอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือการที่เราจะต้องขจัดนะครับความอิจฉาริษยาเนี่ยให้ออกไปจากหัวใจของเราทุกคนนะเพราะสุดท้ายแล้วถ้าเราไม่พยายามที่จะขจัดหรือว่าป้องกันมันเนี่ยนะครับก็จะเหมือนกับสิ่งที่ท่านนบีได้บอกว่าความอิจฉามันก็จะกินความดีงามของเราไปทั้งหมดนะครับเหมือนกับที่ไฟเนี่ยมันกินฟืนนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่น่ากลัวและอันตรายนั่นเองนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็หวังว่าสิ่งที่เราได้พูดคุยนะครับ ได้เน้นย้ำตักเตือนกันในวันนี้เนี่ยนะครับจะเกิดประโยชน์กับพี่น้องทุกท่านนะกับคำอธิบายของท่านเชคซอลและห์ฟอซานนะครับฮะฟิซะฮุลลอฮ์นะครับและอินชาอัลลอฮ์นะครับก็คงจะได้มาพบเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปกับหะดีษบทอื่นนะครับวันนี้ต้องจากลากันเพียงเท่านี้นะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลิมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
จบไปแล้วเป็นอาจารย์
บุคอรี เหมฮีม
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน